ร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เราก็ประมาณสักไป 5 นาทีนะทุกคนนะ เพราะว่าให้เครื่องปรุงทุกอย่าง แล้วก็วันนี้นะคะ มีคนมาช่วยด้วย ตอนนี้ตำไปแล้วครึ่งทาง นี่แหละค่ะ คือน้ำพริกข่าแบบไม่ได้คั่วนะ สามารถเอาไปคั่วได้นะ แต่ว่าแม่ส้ม
สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานแล้วนะ และในคลิปวันนี้แม่ส้มจะเอาเมนูไก่นึ่งสมุนไพรมาฝากทุกคนค่ะ และก่อนที่เราจะไปลงมือทำนั้น แม่ขออวดสวนของแม่สักหน่อยนะทุกคนถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่ในสวนเย็นชุ่มฉ่ำมาก เดือนนี้ฝนตกบ่อยมากเลย และตอนนี้แม่ก็ปลูกผักได้ตั้งหลายอย่างแน่ ผักชีเอ่ยส่วนผักกาดก็เกือบจะหมดแปลงแล้วนะ ยังมียอดมะระแล้วก็ถั่วนี่ก็คือมะเขือส้มนะทุกคนมันออกเองนั่นแหละ เก็บกินก็หลายทีแล้วนะ แต่ต้นน้องมันยังไม่ตุยอ่ะทุกคนก็เลยมีให้เก็บกินตลอด มะเขือส้มแบบนี้นะ ไปใส่ส้มตำต้มยำหรือว่าเอาไปหมกใส่น้ำพริกปลาร้ามะเขือส้มอร่อยมากจ้า และนี่ก็คือถั่วฝักยาวครั้งเนี้ยไม่เคยรื้อถอนเลยนะคะ นี่ก็ปลูกเป็นรอบที่2เก็บกินไปแล้ว 2-3 ครั้งค่ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ไปดูการทำไก่นึ่งสมุนไพรกันดีกว่า และนี่ก็คือไก่บ้านประมาณ 2 กิโล ใบมะกรูด ตะไคร้ซอย ขมิ้น แล้วก็มีโป๊ยกั๊ก อบเชย ลูกผักชี กระเทียม แล้วก็ข่าแก่ค่ะ ตอนนี้เราจะเอาเครื่องสมุนไพรทุกอย่างนะคะ ที่ได้แนะนำไปแล้วนะ เอามาโขลกค่ะ แล้วอย่าดราม่าเรื่องครกนะคะ ทุกคนค่ะ ครกเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนแม่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยทุกคนแม่เอาไปทอดกับน้ำมันค่ะ คือโดยการที่คว่ำลงนะคะ ทุกคน มันเหมือนจะไหม้ แม่ก็เลยตักน้ำมันราดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กลัวว่ามันไม่สุกอีก ก็คือเอาไปเผาไฟค่ะ มันก็เลยกลายเป็นครกดำแบบนี้นะคะ ที่เอาไปทำแบบนี้ก็เพราะว่ากันเชื้อรานะทุกคน และจะบอกว่าใช้ดีปลอดภัยมาโดยตลอดค่ะ เมาท์มอยเรื่องครกกันยาวไปหน่อยทุกคน ตอนนี้ก็ใส่โป๊ยกั๊กอบเชยและลูกผักชีลงไปตามด้วยขมิ้นนะตอนนี้
ขมิ้นเขาเรียกว่าขมิ้นไข่ปลานะทุกคน นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นออกสีแบบ เขาเรียกลักษณะมันคล้ายอะเนาะ นะคะ แล้วก็มีข่าค่ะ แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมนี้ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็มีนี่เลยตะไคร้นะคะ ใส่ไป ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำการโขลกเลยนะ นะคะ โขลกให้ทุกอย่างมัน ละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีคนมาช่วยด้วย ตอนนี้ตำไปแล้วครึ่งทาง โอ้โห เครื่องแกงของเราทุกคน อะไรจะขนาดนั้น เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ ใส่ไก่ลงไป นะคะ นี่ก็เครื่องสมุนไพรนะคะ เมื่อกี้ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้หมดเลยนะ อันนี้เป็น ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสไก่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงชูรสอีก 1 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ แบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นอันนี้ก็คือน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้จะใส่เยอะหน่อยนะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว 1 นะคะ ซอสฝาเขียว 1 ค่ะ อันนี้ใส่ตามลงไปเลยค่ะ จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่ถุงมือแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ทุกคนดูดิ ใช้เวลาคลุกเคล้าก็ประมาณสัก 5 นาทีนะทุกคนนะ เพราะว่าให้เครื่องปรุงทุกอย่างมัน ซึมเข้าไปในเนื้อไก่เนาะนะคะ ก็จะมีเครื่องในด้วยนะ มีพวกกึ๋นนะคะ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ นะคะ กึ๋นแล้วก็มีไส้ด้วยนะคะ ไส้ไก่ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะ เพิ่มความหอมนะคะ นี่ โหหอมมากทุกคน นะคะ หอมมากๆเลย
แม่ตั้งซึ้งรอไว้แล้วนะคะ แล้วก็ไก่ก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอามาใส่ในซึ้งค่ะ ส่วนน้ำที่ตกลงไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปนะ แม่ก็จะใช้ใบตองรองด้วย แล้วก็จะทิ้งรูให้ไอน้ำคือขึ้นมานะคะ จะทำให้ไก่สุกเร็วค่ะ
นี่เลย ใส่ใบมะกรูดลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการปิดฝาเลยจ้า
ระหว่างที่รอไก่สุกเราไปตำน้ำพริกข่ากันดีกว่าค่ะ
และนี่ก็คือส่วนผสมทุกอย่างของน้ำพริกข่าในวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมข่านะคะ แล้วก็พริกขั่วหรือพริกจี่ก็ได้นะ อันนี้เป็น ผงชูรสนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือนะ 1 ช้อนชาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกทุกอย่างรวมกันนะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ข่าลงไปนะคะ ใส่ข่าลงไปก่อน โอ้โอ้โอ้ ข่าลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม นะคะ แล้วก็พริก โอ้โห ครกเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย ครกข้างในมันเล็กจริงๆนะทุกคน เกลือนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสใส่ลงไปค่ะ เราจะโขลกนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน
ตอนนี้น้ำพริกข่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ไก่นึ่งเท่านั้นทุกคน หอมมากๆ กลิ่นของมันเรียกน้ำย่อยได้ดีทุกคน ทำให้หิวข้าวเลยอะ
ตักเลยนะคะ โอ้โห หิวข้าวแล้วทุกคน น่าทานมาก ทานกับคู่กับเนื้อนึ่ง ไก่นึ่งทุกอย่างได้เลยนะ นี่แหละค่ะ คือน้ำพริกข่าสูตรเจียงฮายนะจ๊ะ นะเจ้า โอเค
ตอนนี้ไก่นึ่งของเราก็สุกแล้วค่ะ นึ่งไปประมาณ 30 นาทีนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นไก่รุ่นนะทุกคน แล้วก็สุกไวด้วย
ไก่นึ่งสมุนไพรน่าทานไหมคะ มาค่ะ เราก็จะเริ่มมาตักกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกับน้ำพริกข่าของเรานะทุกคน ป๊าดกึ๋น เป็นตาแซ่บแท้สู นะ ใครชอบน้ำซุปก็เดี๋ยวจะตักน้ำซุปไปด้วยนะทุกคน คือมันน่าทานมากอะ่ะ โอ้โห ดูดิ ไก่รุ่นนะคะ มันจะไม่มีความเหนียวเลยนะ เวลาเอามานึ่งมาต้มนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ อันนี้ก็นะ 30 นาทีค่ะ เป็นไงล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาจ้าทุกคน นึ่งไก่อร่อยมาก อันนี้คือตับนะคะ ตับไก่บ้านกับตับไก่พันธุ์ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน น้ำพริกข่าหอมมาก น้ำซุป
โอ้โห ทุกคนเป็นไงล่ะ หิวกันบ้างไหมเอ่ย อย่าลืมไปทำกันนะคะ ไก่นึ่งสมุนไพร แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายนะคะ